เอาเลยครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ เกม หนังสือของคุณปู่ เริ่มกันเลย กูทำตาโตทำเหี้ยอะไรเนี่ย นะเริ่มแล้วนะครับ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย อ่านไม่ทัน เออนี่เป็นบ้านของปู่ฉันน่ะเขาตายไปตั้งแต่ปีที่แล้ว ทำไมฉันยังอยู่ที่นี่อ่ะ เอา เชี่ยอะไรเนี่ย ไฟมันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย คือไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเกมนี้มันเกมอินดี้นะครับ อ้าว เกิดอะไรขึ้น ฮัลโหล มีใครไหม ทำไมไม่มีประตูให้กูเนี่ย ฮะ ไงต่อ อ๋อ นี่มันสมุดนี่นะ สมุดของปู่ของฉัน ไอ้สมุดบ้าเอ้ย ทำไมต่อ สมุดโง่ตะกี้ไอ้ตัวละครเรามันบอกนะครับ ทำไมคุณปู่ถึงอ่านมาล่ะ อ่ะฮะ ไม่มีอะไรเลยนี่นะ โอ้ไง ว่าอะไรอ่ะอยู่ดีๆก็มีประตูนะครับแล้วก็มีไฟปิด นั่นมันอะไรเนี่ยออกมาจากทางนั้นน่ะ ฝันร้ายงั้นเหรอ โหไอ้บ้าเอ้ยฉันจะสมุดนี่อีกแล้วอ่ะ ฉันว่าฉันโยนทิ้งไปแล้วนะ เฮ้ยเหี้ย อะไรวะนั่นคือผีคุณปู่ใช่ไหม ให้เราไปไหนออกไปเหรอ ยังไงเนี่ย ทยุอ่ะเปิดให้กูเลยใช่ไหม โอเค แล้วนี่ก็มีห้องอีกห้องนึงอ้าว แล้วไฟก็ดับ ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่มันความเป็นจริงหรือความฝันเนี่ย แล้วก็มืดแล้วก็ ไม่นะ สมุดมาอีกแล้วเหรอ ทำไมมาถึงตามฉันตลอดเลยล่ะ ฉันคงต้องอ่านมันแล้วสินะ นี่คือเราน่าจะอ่าน อ้าว อมนโมมันโก้จริงๆตืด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 อ้าวไงต่อ เดี๋ยวนะ ก็กูสำหรับการเล่น มัน คือทุกคนมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น ที่ยอมมันเกิดอะไรขึ้นวะยังไม่เข้าใจเลยเกมนี้ก็ให้คะแนนไป5คะแนน นะครับ ก็สำหรับนี้ครับ มันมีแค่นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย